ลงค่ะ
มาเที่ยวทุ่งนาครับวันนี้
ใช่ค่ะ ย่าลงค่ะ โอเค โอ้ no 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 ไป โอ้ยมาเที่ยวทุ่งนา
โอ้ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ นะครับ ต้นปาล์มน้ำมันใครก็ไม่ทราบ เดินเลยครับ มีสะพานโบราณนะครับ แบบนี้ ยังมีอยู่บนนอครับนี่สะพานแบบนี้
โอ้ลูกเดินเองไม่ได้ลูก
สะพานข้ามห้วยแบบชั่วคราวนะครับ
เดินเองไม่ได้
แบบชั่วคราวเด้อครับเด้อเนี่ย ข้ามได้เฉพาะคน รถข้ามบ่ได้ครับ
แม่ไม่ได้เอา แม่ไม่ได้เอาเกิบมา
นี่ครับ มาเบิ่งเขาอยู่เถียง มาเบิ่งเขาเด้อครับเด้อ มาเบิ่งต้นไม้ต่อครับต้นไม้ นี่ครับต้นไม้ ต้นสักเด้อครับนี่ ต้นสักตากับยายเพิ่นมาปลูกไว้ให้หลานเพิ่น โอ้พุ่นนะครับงามงาม โอ้งามครับครับพุ่นนะ เพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่พร้อมขี้งัวครับเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับ สมเพิ่นมาดูแลอยู่ครับนี่ ลองดูแล้วครับนี่โอ้ ผมก็ได้มาปลูกครับช่วง2 เดือนที่แล้วครับ2 เดือนที่แล้ว นี่ครับมี หน่อไม้ กิมซุง ครับ ก็กิมซุงใหญ่ ตรงนี้ก็มีต้นสัก ครับเบื้องเขาครับพี่น้อง เฮ้ยเขางามครับครับพี่นี่ เขางามครับ แต่ผมบ่ได้เฮ็ดครับ ให้คนเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็แบ่ง เข้ากันครับ ผู้เฮ็ดเอาไป2 ส่วน แบ่งเป็น3 ส่วนผู้เฮ็ดเอาไป2 ส่วน เจ้าของนาเอาส่วนหนึ่ง ครับ โอ้งาม งามครับงาม นี่ครับเถียงนา แต่อยู่เด้ครับนี่หอมหอม โอ้เขานะครับ เขางามงามครับเบื้องนี่ พิกัดด้วยครับพิกัด บ้านดงบังครับ ตำบลบ้านโคก สุวรรณคูหานะครับหนองบัวลำพู ครับผมหนองบัวลำพู ครับ มีห้วย โอเคครับต่อ นี่ครับต้นไม้ มาเมื่อนี้ว่าสิมาตัดไม้ครับ ตัดไม้ไปอ้อมหัวอยู่บ้าน ขอบคุณครับ ฝากติดตามรับชมทั้งในคลิปเรียวแล้วก็หน้าเฟซด้วยนะครับ จะ จะ
ป้า
จ้าให้ยังลูก หึ ให้ยังจ้า
ลงไม่ได้ลูกลงไม่ได้อ่ะนั่ง
โอ้อยากลงบ่
นั่ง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 
อ่ะนั่ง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 โอ้
เออ
น้องย่ามานานะครับ วันนี้ มานาครั้งแรก
ลงไม่ได้ลูกลงไม่ได้
<laughs> อ่า
ลงไม่ได้ค่ะ ลงไม่ได้
เดี๋ยวตัดใหม่ก่อนนะครับเด้อ
เดี๋ยวมันตกค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ